ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไปหาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูมันลึกกึกเกยกึกเกยคอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้าก็ไม่ไปหาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูมาลึกกึกเกยกึกเกยคอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูนึกถึงแต่กู รักกูหลงกู โอมเพียงยามจะมองแค่ซ่องตานั้นเห็นแต่หน้าฉันคนเดียวโอมเพียงยามได้ยินบนฟ้าบนดินแค่เสียงเดียว ให้เธอรักให้เธอหลงให้เธอมีแค่ฉันคนเดียวรักจนหัวใจเป็นผุยพง